มาค่ะ จะมา DIY จะตัดให้ดูนะคะ เพราะว่าลูกค้าเอาแบบมานะคะ ว่าจะให้เข้าขนาดไหนนะคะ แล้ว somsa ก็จะ แนะนำวิธีตัดนะคะ เพราะว่าการเย็บก็จะไปตามตะเข็บเดิมที่เราตัดออกนั่นแหละค่ะ แต่ทีนี้มาบอกว่าวิธี การที่ somsa ก๊อปปี้งานที่ลูกค้าเอาตัวพอดีมาให้กับตัวที่ตัดแต่งอะ เทคนิคและสไตล์นะคะ ว่า somsa ทำยังไงให้ลูกค้านะคะ มาค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือ ตัวนี้คืออันนี้นะคะ ตัวนี้เอาไหล่ออกนะคะ เนี่ยค่ะ ไหล่นะคะ ไหล่ตก ลักษณะไหล่ตกค่ะ เนี่ยค่ะ สองข้างคล้ายกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ข้างนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ไหล่นะคะ นี่ค่ะ เนื้อไหล่ นะคะ เสร็จแล้วแล้วก็ อันนี้ชายนะคะ ความยาว เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ตัดออกแล้วก็เผื่อด้วยนะคะ เผื่อที่จะเย็บขึ้นนะคะ ทุกอย่างเผื่อตะเข็บนะคะ อันนี้ข้างเข้าข้างละนิ้ว อันนี้รักแร้นะคะ รักแร้ ที่ somsa โน้ตไว้อะค่ะ จะเอาเข้าเท่าไหร่ บึ๊บ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ เอาแขนที่เลาะนะคะ เห็นไหมคะ แขนที่เลาะเราก็มาประกอบคืนนะคะ แขนที่เราเลาะ ดูว่าตะเข็บมันเสมอกันระดับไหนนะคะ นี่คือประกอบค่ะ แล้วก็เย็บเข้าตัวเลยนะคะ อันนี้ช่างซ่าสอนวิธีแต่งผ้านะคะ เนี่ยค่ะ แขนที่เราเลาะออกก็มาประกอบคืนนะคะ นะคะ แล้วตรงนี้ก็เย็บเป็นตัวแล้วก็พับชายขึ้นนะคะ บึ๊บ แล้วทีนี้มาตัดตัวนี้นะคะ ผ้าสไตล์ของเด็กค่ะ เนี่ยค่ะ คุณแม่เขาเอาผ้า เอา อยากได้ตัวเท่านี้ค่ะ เนี่ย เห็นไหมคะ ทีนี้พอเรามาก๊อปปี้นะคะ ก๊อปปี้ก็จะ เอาเนี้ยออกนะคะ อันนี้ไม่ต้องตัดนะคะ พอดี แต่ไหล่ลักษณะเหมือนตัวนั้นนะคะ เนี่ยค่ะ เอาออกค่ะ แล้วก็เอามาต่อนะคะ อันนี้เอาเนื้อไหล่ออกนะคะ เนื้อไหล่ออก เอาแต่แขนมาประกอบคืนค่ะ บิ๊บ นี่ ช่างซ่าวัดได้ข้างละนิ้ว เนี่ยค่ะ บิ๊บ ก็เหมือนกันนะคะ แยกแขนออกมานะคะ เอาเนื้อไหล่ออก บิ๊บ นี่ ถ้าชายพอดีแล้วไม่ต้องตัดนะคะ โอ้ ลม เนี่ยค่ะ เห็นไหมล่ะคะ พอตัดแล้ว เนี่ยค่ะ ตัวเล็กแล้ว ทีนี้เราก็ เลาะเอาแขนนี้ออกมาค่ะ เนี่ยค่ะ เอาแขนออกมาแล้วก็มาต่อคืนนะคะ เนี่ยค่ะ กี่เพ้าตัวนี้นะคะ เนี่ยเอาแขนออกมา เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ก็มาติดนะคะ แล้วก็เย็บตัวเหมือนเสื้อใหญ่อะค่ะ วิธีแก้ทรงนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ แล้วก็เอาแขนมาต่อ แล้วก็เย็บตัวนะคะ และทีนี้กางเกงนี้นะคะ กางเกงนี้เขาฉีดอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็ต้องเอาเหลืองๆนี่ มาใส่ด้วยนะคะ นะคะ นี่ค่ะ ตัดขาให้เท่ากันนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นเอาเส้นเหลืองนะคะ เอาเส้นเหลือง มากุ้นที่ขานี้นะ ที่เราตัดออกนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เอามากุ้นคืนนะคะ กุ้นคืนนะคะ อันนี้ถ้าขา เห็นไหมคะ ขาจะใหญ่ไปนะคะ เราก็ต้องเก็บเข้าค่ะ เก็บเข้าครึ่งนิ้วนะคะ เนี่ยค่ะ เก็บเข้าครึ่งนิ้วนะคะ ขากว้างไปค่ะ เห็นไหม ครึ่งนิ้วนะคะ แล้วก็นำเอาหลังจากที่เราตัดอันนี้ออก ที่เราเอาเข้าเนี่ย แล้วเราก็เอาอันเนี้ยนะคะ มากุ้นขอบเดิมให้รอบนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือเสร็จนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เนี่ยค่ะ ถ้าขากว้างก็เอาขาเข้านะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ที่ช่างซ่าเอาเข้าเนี่ยเห็นไหมคะ เอาเข้าข้างละครึ่งนิ้ว หรือถ้าขาเด็กไม่ใหญ่ไปแต่อย่าเอาฟิตนะคะ ให้ขาใหญ่นี่แหละค่ะ แต่ทีนี้ของคุณหนูหนูมันใหญ่ไปอะค่ะ ข้างละครึ่งนิ้วนะคะ ขึ้นไปนะคะ เสร็จแล้วก็นำอันเนี้ยมากุ้นคืนนะคะ กุ้นขอบคืนให้ได้สไตล์เดิมแต่เล็กลงหน่อยนึงอะค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ แนะนำงาน DIY นะคะ See you next to next clip นะคะ